สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมารีวิวเปลี่ยนตัวชาร์จของ oppo A สิบเจ็ด นะคะ ซึ่งตัวชาร์จเนี่ยมันชาร์จเข้าช้ามากๆนะคะ แล้วก็ตัวชาร์จหลวมนะคะ ติดติดดับๆนะคะ เวลาที่เราเสียบชาร์จนะคะ เราจะต้องขยับขยับหรือว่าบิดบิดสายชาร์จนะคะ มันถึงจะชาร์จเข้านะคะ ตอนนี้ทำการแกะตัวชาร์จตัวเก่าออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นตัวชาร์จตัวเก่านะคะ ส่วนตัวชาร์จตัวใหม่นะคะ จะอยู่ในตัวเครื่องนะคะตัวนี้จะอยู่บริเวณตรงนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวจะลองเสียบชาร์จดูนะคะ อืม นี่นะคะ นี่ หลังจากเปลี่ยนตัวชาร์จไปนะคะ ก็จะสามารถชาร์จเข้านะคะ ตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ นี่ ตรงสายฟ้าตรงนี้ อันนี้คือชาร์จเข้านะคะ หลังจากเปลี่ยนตัวชาร์จใหม่ไปนะคะ มันก็จะสามารถชาร์จไฟเข้านะคะ เราไม่ต้องไปขยับขยับหรือว่าบิดบิดตัวสายชาร์จนะคะ มันก็ชาร์จเข้านะคะ นี่ นี่ นี่นะคะ ชาร์จเข้าแล้วนะคะ ตอนนี้แบตมี แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอนมาเนี่ยเครื่องมันเปิดไม่ติดเลยนะคะ เพราะว่าเครื่องเนี่ยมันไม่สามารถที่จะชาร์จเข้าได้นะคะ แต่ตอนนี้ชาร์จเข้าแล้วนะคะ หลังจากเปลี่ยนตัวชาร์จใหม่ไปนะคะ ก็สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่ สนใจอยากเปลี่ยนตัวชาร์จนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ